สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันด้วยนะคะ ขออนุญาตเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันว่า อันนี้เขาฝันเมื่อวันก่อนนะ ฝันว่าเด็กผู้ชายกำลังเล่นรถ แล้วก็พูดว่า ห้าเก้า พูดย้ำๆแต่ ห้าเก้า เราก็เลยถามอีกครั้งว่าเลขอะไร เด็กก็พูดเลขเดิม ห้าเก้า แล้วเมื่อคืนก็ฝัน ฝันว่า ได้ยินพ่อพูดว่าให้ซื้อเลข หนึ่งสี่ ไว้หน่อย คนฝันเล่นหวยฮานอยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าหวยออกข้างล่าง หนึ่งสี่ ข้างบนก็ หนึ่งสี่ ยืนดูเห็นเลข หนึ่งสี่ เนี่ยตัวสีดำออกข้างบน แล้วก็ หนึ่งสี่ ตัวสีดำออกข้างล่าง ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ฝันเห็นงูหลายตัวเลื้อยไปเลื้อยมาเต็มบ้านเลยบ้านเลขที่ หกสิบสามทับแปด ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ารถหาย พอถามพ่อ พ่อบอกว่าไม่หาย จอดอยู่นู่นไง พอเรามองไปไม่เจอ แม่เดินมาแม่บอกว่า บอกลูกไปสิว่าไม่หาย แต่เอาไปซ่อมเมื่อวานรถชนกัน เลยต้องเอาไปซ่อม ทะเบียนรถ หกหนึ่งเก้าสาม อันนี้ฝันเมื่อ เมื่อวานวันก่อน ต่อมาผู้หญิงฝัน อันนี้ฝันวันนี้นะคะ ฝันกลางวัน ฝันว่าตัวเองเนี่ยถูกหวยฮานอยปกติ ข้างล่างเลข สี่แปด หกสิบบาท แล้วในฝันเนี่ยก็เล่าความฝันของเมื่อวานเนี่ยให้เพื่อนฟัง ว่าน้องอ่ะทุบโทรศัพท์พัง เพื่อนบอกว่าให้ซื้อเบอร์เรา สามสี่เจ็ด กับเลขรถ สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบห้า ฝันว่าแม่ตาย แม่อายุ หกสิบ นะคะ แล้วก็เอาศพเนี่ยไปตั้งหน้าบ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า เฉยเลย มันก็ไม่รู้ว่าบ้านเขาหรือบ้านใครนะ เขาบอกเขาร้องไห้หาเลขกรมธรรม์จะไปแจ้งเอาสินไหมมาจัดงานศพแม่ คลิปนี้ก็มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็หลายคลิปอยู่ เพราะว่ามีฝันเยอะ
กินเยอะเยอะ
บางฝันก็ไปฝันไปหวยฮานอย วันนี้มีฮานอยเนาะ ถ้าใครชอบก็ลองจัดดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปฮานอยหรือไปรัฐบาลเนาะ ปังก็มาเล่าเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปปังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ